โอ้โห พระเจ้าช่วย take 2นะครับ ครั้งแรกลืมเปิดไมค์ขอบพระคุณ <coughs> โอเคนะครับ เรามาอยู่กับเรื่องสุดท้าย พื้นที่ของสี่เหลี่ยมสำคัญด้วย ด้านขนานนะครับ ต้องเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานเนาะ เราดูจากรูปนะ <coughs> ดูจากรูปนะครับ เวกเตอร์ v อยู่แบบนี้ เวกเตอร์ u อยู่แบบนี้นะครับผม ฮะ ทีนี้เราอยากได้ h นะครับ เราอยากได้ h เพราะว่าอะไร เพราะว่าสูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานหายังไงนะทุกคน มันคือฐานคูณสูงใช่ไหมครับ ดังนั้นฐานเรามีแล้ว ก็คือความยาวหมอนี่ ส่วนสูงหาให้หน่อยนะครับ ซึ่งนี่เลยนะครับ ถ้าเราดูแกน ถ้าเราดูเวกเตอร์นี้ v นะครับ อยากได้ h ใช่ไหม เราก็แตกหนีมุมใช่ไหมครับ ถ้าหนีมุม h ก็จะเป็น v ซึ่ง v ก็คือความยาวของมันเนาะ ก็คือขนาดนะครับ มันคือ v sin เซตานั่นเองนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าฐานซึ่งความยาวของมันก็คือขนาด u ใช่ไหม สูงก็คือ v sin เซตานี่ทุกคน เป็นยังไง คุ้นไหม ขนาด u ขนาด v sin เซตามันคืออะไรครับ มันคือการหาขนาดของ u cos v นั่นเอง เห็นไหม สรุปแล้วนะครับ ถ้าเราอยากได้พื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ เราก็แค่เอาด้านประกอบมุมตรงนี้นะครับ กับตรงนี้ เอามา cross กันสำคัญนะ ห้ามเอาเวกเตอร์บนกับเวกเตอร์ล่างที่มันขนานกันแบบนี้ไป cross กันนะครับ มันจะไม่ได้พื้นที่ออกมา หรือเราอยากได้นี้ เอาด้านนี้กับด้านนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะได้พื้นที่ออกมานะครับ โอเค ดูตัวอย่าง อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับกำหนดจุดมาให้เนาะ ดังนั้นเราจะต้องใช้เวกเตอร์อะไร เอาด้านนี้แล้วกันเนาะ นี่ AB นะครับ เราต้องได้ AB ออกมา เอาไป cross กับเวกเตอร์ด้านนี้ใช่ไหมนี่นะครับ ก็คือ AD dog นี่นะครับ ดังนั้นหา 2 เวกเตอร์นี้ออกมาให้หน่อยนะครับ เวกเตอร์ AB ก็ปลายลบต้นใช่ไหม2ลบ5ลบ3 6ลบ2 4 1ลบ0ได้1ได้แล้ว AB นะครับอ้าว AD AD เอา D ตั้ง5ลบ5จุนลบ2 6เอาว่านะครับ ได้แล้ว 2 เวกเตอร์นี้ ซึ่งสูตรการหาพื้นที่พอทอสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับเวกเตอร์ u cross กับเวกเตอร์ v เดี๋ยวตั้งชื่อให้นี่เป็นเวกเตอร์ u แล้วกันนะครับไอ้นี่เป็นเวกเตอร์ v ดังนั้น อ้าว cos เลยทุกคน จะดึมจะดึม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอานี้ก่อนดีกว่า เพราะฉะนั้นอ้าว u cos v อ้าว cos มา ชึบ i j k ใช่ไหม u เป็นลบ3 4 1 0ลบ2 6ต่อเลย i 3 0 j เป็น4ลบ2เอามานะครับ cos จะดึมจะดึม 24i จะดึมจะดึม0จะดึมจะดึม 6k เอาเรื่อง นะครับข้างบนจะดึมจะดึม0จะดึมจะดึมลบ 2i จะดึมจะดึมลบ 18j โอเคดังนั้น u cos v เท่ากับ i 26i j บวก 18j k บวก 6k นี่นะครับดังนั้นเราก็ไปหา อะไรกันเด็กๆหาขนาดของเวกเตอร์นี้ เห็นไหมครับต่อไปเราก็ไปหาขนาดของมันซึ่งสุดท้ายแล้วเราก็จะได้ว่า พื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานมีค่าเท่ากับ26กำลัง2บวก18กำลัง2บวก6กำลัง2ซึ่งผลลัพธ์เท่ากับ square root 1036นี่เนาะ ก็ หน่วยนะครับนี่พื้นที่ออกมา เรียบร้อย เห็นไหมการหาพื้นที่ก็คือเอาเวกเตอร์มา cross กันแล้วก็หาขนาดออกมานั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวทุกคนดูส่วนที่2ส่วนที่2นะการประยุกต์อีกนิดนึงนะครับ การหาปริมาตรคำนี้ปริมาตรก็ต้องเป็นในเรื่องของรูปทรงถูกไหมดังนั้นคำนี้ต้องระวังดีๆนะครับเขาให้หาพื้นที่หรือหาปริมาตรของรูปทรงซึ่งเป็นเหมือนเดิมนะสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับโดยนะครับเรามาดูสูตรกัน ปริมาตรของรูปทรงสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยสูตรก็คือ นี่ ขนาดของ เอา u ไป dot กับเวกเตอร์ v cross w ซึ่งตรงนี้ออกมาเป็นอะไร เวกใช่ไหม เป็นเวกเตอร์ใช่ไหมครับแล้วเราก็จะเอาเวกเตอร์ไป dot กับเวกเตอร์ซึ่งดังนั้นผลลัพธ์ออกมามันก็จะกลายเป็นตัวเลขอยู่แล้วเนาะเพราะว่าปริมาตรก็ต้องออกมาเป็นตัวเลขใช่ไหมครับดังนั้นมาดูกันเลย เรื่องข้อนี้กำหนดมาให้เลย u v w แล้วก็หาปริมาตรหลายคนอาจจะมีคำถามว่า อ้าว ไอเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าอะไรเป็น u อะไรเป็น v อะไรเป็น w นะครับ เราสามารถจัดการได้เลยเนาะสลับบรรลุมมาตุ้มได้เลย แล้วแต่ว่าเราอยากได้อะไรนะครับ ผลลัพธ์จะออกมาเท่ากันอยู่แล้ว โอเคไหมผลลัพธ์จะออกมาเท่ากันเลยนะครับ ซึ่งมีข้อแนะนำก็คือว่า เราก็ควรจะเอาเวกเตอร์ที่ง่ายๆมา cross กันถูกไหมเลขง่ายๆเอามา cross กันเพราะว่า cross มันมีกระบวนการยาวกว่า ใช่ไหมครับ dot เนี่ยมันง่าย ดังนั้นเราควรจะเลือกเวกเตอร์2เวกเตอร์เอามา cross กันก็คือเวกเตอร์ที่ตัวเลขน้อยๆนะครับ หรือถ้าเป็นโจทย์แบบว่า ให้พื้นที่มาเฮ้ยให้ปริมาตรมา ว่าเป็นสมมติเป็น 24 อะไรเงี้ย แล้วในเวกเตอร์เวกเตอร์หนึ่งเนี่ยมันติดตัวแปรอย่างเช่น ai แบบเนี้ย เราก็ควรจะเก็บตัวเนี้ยเอาไว้รอ dot ตัวสุดท้าย เราก็จะทำที่เหลือที่เป็นเลข เอาไป cross กันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะง่ายกว่าเดี๋ยวลองใช้สูตรให้ดูนะครับสำหรับข้อนี้ โอเคดับแรกนะครับ ก็ขอเลือกตามอันนี้เขาแล้วกันเนาะ v cross w cross น้อย อีกรอบหนึ่ง I j k เอาเรื่องนี่ครับ โอ้ ลืมเปิดไมค์อ่ะรอบที่ 2 โอเค i มา 1 0 ลบ 1 ใช่ไหม อันนี้เวกเตอร์ v เวกเตอร์ w 2 4 ลบ 2ต่อหลักเลยสดึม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 มาชึบชึบ0ชึบชึบลบ2 j ชึบชึบ 4k อ้าวชึบชึบ0ชึบชึบลบ 4i ชึบชึบลบ 2j ดังนั้นสรุปแล้วi มีอะไรบ้าง i มีแค่ข้างบนเนาะแต่ว่าลบข้างบนก็จะกลายเป็น 4i j j ก็ลบ 2j บวกกับลบกับลบ 2j ก็หมดไป bye bye สุดท้ายก็บวก 4k นะครับ ดังนั้น cross ออกมาได้แบบนี้ สุดท้ายเราก็เวกเตอร์ u ซึ่งเป็นเดี๋ยวขอเขียนเป็นอันนี้กัน เวกเตอร์ u ก็ 3 3ลบ2เอาไป dot กับอะไร 4 0 4 ใช่ไหม อันนี้คือเวกเตอร์ที่หาออกมาคือ v cross u ดังนั้น dot กันก็จะเป็น 3 ก็คูณกับ 4 บวกกับ 3 คูณกับ 0 บวกกับลบ 2 คูณกับ 4 นะครับ ดังนั้นออกมาก็จะกลายเป็น 12 บวก 0 ลบ 8 เนาะ สุดท้ายก็ได้ออกมาเป็น 4 นะครับ อย่าลืมว่าสุดท้ายสุดแล้วนะครับ สมมุติเลขเป็นลบเนาะ เราจะต้องมีขนาดมีใส่ absolute เพื่อให้ออกมาเป็นบวกด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นปริมาตรนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบ 4 เหมือนเดิมเนาะ ลูกบาศก์หน่วยได้ๆก็ว่าไปนะครับ โอเคไหม มีข้อแนะนำอย่างเมื่อกี้เลย ถ้าเกิดโจทย์ประยุกต์อีกนิดนึงก็คือบอกปริมาตรมาแทน แล้วก็ติดตัวแปรไว้ตรงนี้สักตัวหนึ่ง เราก็ควรจะเลือก 2 ตัวที่เป็นเลขเพียวๆเนี่ยเอาไป cross กันก่อน อันนี้เน้นเลยนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนมากเนาะไม่อยากให้คลิปนานนะครับ สิ่งสำคัญเลยจำสูตรให้ได้แล้วก็ใช้สูตรให้เป็นด้วยครับใช้สูตรให้เป็นด้วยทั้งสองสูตรเลยนะทั้งการหาปริมาตร แล้วก็การหาพื้นที่ นะครับของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสอบนะครับ